นะครับ Pocket Edition ไม่เองพูดผิดอีกแล้ววันนี้อยู่กับพี่เฟิร์นตามเคย
ตามเขา
เรามาเล่นเน็ตวอลกับภู
ตาจะพึ่งตามตามเขาแล้ว
เพียงสามคน พอดีว่าเขาบอกว่า
เขายังไม่ได้
ดูแบบนี้มันเซ็งไงไม่รู้
อ่ะ
เล่นเน็ตวอลแม่งเลยแบบนี้ผมก็เลยลองมาเล่นดู
อืม
ฮะ
อืม มาเอามาเหรอ
ฮะ มาเลย วันนี้ก็
จ้าเองทุบเตียงเขาแล้วเองบอกยัง
โอ้
ว่า
เขาจะได้แพ้
ย อย่าพึ่ง ไฟเดี๋ยวอย่าพูดแบบ
มับ มับมับ มับมับนี่
ถ้าพูด
ชิกาโซ่
อย่าพึ่ง
เอาชิกาโซ่เว้ย เฮ้ย
พร้อมเองพร้อมยัง
ฮะ
พร้อมแล้วเขาลุยบุกเลยอ่ะ
เพื่อนเขา
บุกเลย
เออ
เน่
เป็นพี่กัน
ลาก่อนบิลเจอร์เดี๋ยวมาเฮ้ย
ตาเป็นน้องกับเขาเป็นเพื่อนกัน
ไอ้ปอเขายังไม่ให้เข้าเลยขี้โกงอ่ะ
ขอโทษขอโทษยังยังไม่ไปยังไม่ไป
เป็นเพื่อนกัน
แม่งโคตรโกง
ตอนอยู่ปสอง ถ้าถ้าคุณเป็นน้องเขาเป็นพี่เขาเขาอยู่อนุบาล
โอ้
อยู่อนุบาล
ยังกับที่อบเค้กซะงั้นแบบนี้
ตามเขาประทู
อันนี้ผมสร้างเองทั้งหมดเลย
ตอนตอนนี้แต่เองคิดว่าตัวเองพร้อมเองมาบุกมาได้เลย
ก็ตัดคลิปแป๊บเริ่มคลิป โหคุณภูบุกมาแล้วครับคุณภูบุกมาแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่
โฟนโฟนมึงใจเองช้าเลยวะ
ไอ้นี่
ไอ้โฟนโฟนเองเอาดาบไฟเลยเหรอ
ไอ้นี่
โอ้โฟนมันไม่โกงอ่ะ
บอล
เอ๊ะเองก็เวียงชาร์จได้เขาไม่ว่า
ก็เขาไม่ได้มีที่เองชาร์จอ่ะ
อ้าว
โอ้มีอะไรให้กินด้วย
ก็เองก็ทำไว้ดิ
น้ำแข็งตามมา
เองก็ทำไว้ที
โฟนแม่งโคตรโกง
ก็เขาบอกว่าตีมอะไรให้พร้อม
แบบ ตีตลอดไปเลย
เองชาร์จได้เขาบอกว่าเองชาร์จได้นะภูฮะ
เอาตามเองมาตามเองมา
เขาติดว่ะเขาออกไม่ได้อ่ะ
ออกจากไหน
ออกจากโกงมิลิเจอร์
กงไม่ <laughs>
ทุกอย่างเป็นผมก็ได้
เอางั้นสต็อปแป๊บเนาะ ยัง <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้ายเขาเอาของอะไรมาแลกให้ครบนะ
ยอมเลย ติดมันใจ
เออ
ถึง ตลอดไปเลย
อาหาร
เอาฟ้า
อาหารใดเราเด้อ
อาหารเขาก็แลกมาพร้อมแล้วเด้อเอเดโพก็ได้หนึ่งอันแล้วเด้อ เย้เอาเลยที่แรกเอเดโพอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอเมอรัล
มาเจอดาบอมรากูหน่อย
มันไม่ใช่ตู้เย็น
ดาบธรรมดาอะไร
ไปเลยเว้ย
ว่าไงนะ
แข็ง
ไปแล้วเหรอ
ตู้อยู่ที่
เองมาแบบไม่บอกเลยเหรอ
ก็จะเป็น ของพี่
Ender Pearl หนึ่งอัน
ไม่หรอก
เฮ้ยภูเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ภู
โอ้ยแม่งดักแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเขายังไม่เอาเขายังไม่เอา
โอ้โกงเดี๋ยวดิ
อ๋อมา
อุ้ยโฟนแม่งนินจานั้นเอ้าดูดูดูตอนตอนเองมีอันนั้นเองก็ลุยลุยอย่างเดียวเลย
ขอโทษ บล็อก เอานี่เอาเอาตรงนี้ภู
รออีกสักพักหนึ่งเพื่อนได้
เบบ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  ว้าวางกลับให้เขาด้วยได้ไหม เยอะ เออ
พี่เจมันเปิดออกไม่ได้หรอก
งั้น
ยามากินก่อนเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออมันเข้าไปแล้วไม่มีอะไร
ลุยเลยลุยเลยอืม
มาสู้กันในทัพเขาเลยเหรอ
รออีกสักพักหนึ่งก็จะได้กิน
สู้กันในทัพเขาเลยเหรอ เอ้ยเอ้ย
เพิร์กดสมุดอ่ะ เอ้ยเอ้ย อุ้ยโฟนแม่งเล่นชีเผลอว่ะ
ฮะ
เองอ่ะเล่นชีเผลอ
อืมเออภูเขาคิดว่าเอ็นได้เชนไหม
อะไร
อย่าคิดว่าเองตายในทัพเขารู้ว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆก็เอาแมวก็เอา
ตอนไหนกล้วยทับทิมจะมาเนี่ย
แมวก็แมว แหลด
ทับทิมที่ทับทิม
โยโยกูโจ
ไม่เอาขอก็ไปกับ
โยกูโจ โยกูโจมันออกไปแล้ว เข้ามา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  เข้ามาไป พูดไปเลยแล้วเขายังไม่เอา
โอ้โฟนเด้อ
อยากเห็นมาไม่ยากเลยลูก
พอพอ ไข้ขึ้นนะทับทิม
อืม
ทำกินเนี่ย
พอลูกพอพอ
ทับทิม ทับทิมกินเอง
พอแล้วเดี๋ยวหายดีค่อยกินเนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้เยอะๆเลย
เยอะๆเลย
เดี๋ยวหายดีค่อยกิน
เวอร์เวอร์
ไอ้พ่อพ่อตกใจหมดเลยสองคนนี่ พ่อนึกว่าผีออก
ฟังว่าลูกกัน
ปาน
เดี๋ยวเขาค่อยเข้า โฟนเองไม่บอกอ่ะ
ว่า
เองยังชาร์จไว้รอเลยเว้ย
ก็เขาบอกว่า เอ็นชาร์จได้นะเขาเลยเอ็นชาร์จไปเลย
โอ้กับว่าต้องพ่นหรอกพ่อ
ใคร ใครบอกว่าเองชาร์จได้
พ่อกินได้หมด
เขาบอกว่าพูดเอ็นชาร์จได้เด้อ
บอก
เอ็นก็บอกว่าเออ
ใครบอกเขาบอกว่า
ตำแตงนี่ดิ
ตอนเองบอกว่าผู้เอาแอปเปิลเองชาร์จได้ไหมเองก็บอกว่าเออ
ตำแตงทอดไข่ทอดไข่
เขาบอกว่า
เอ้า เองเองทำไมมีเยอะจังแล้วทำไมบล็อกอันนั้นเองมีแค่นิดเดียว
ฮะ บอกอะไร
อะไร
บอกอะไรบ้างล่ะ
เองโกงเหรอ
เออ
เพราะ
อะ
อือหือ
เองโกงเหรอ
อืมบอแมน บอแมนบอแมน
เออ
อะไร
เขาต่อให้เองไปหาหาทับเขาก่อนเลยไป ไปเลยไปเลยโฟน
อืมไม่เอาเกรงใจ
ไปเลยเจ้า เขาว่ายังไงเองก็ขุดไม่ได้หรอกทับเขา แน่นะ ไม่เชื่อก็ลอง
โต๊ะอะมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่เชื่อก็ลองดู
เออ
แต่ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองดู เออโฟนโฟนจะได้ของกันแล้วได้ของกันเร็วไหม
โอ้เวลห้า เอาไปใช้ฉุกเฉินแล้วกันอันนี้ ใช้ฉุกเฉิน โอ้ยใช้ฉุกเฉิน ตอนนี้เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รองเท้า
เพราะทับเขาแน่นหนามาก
อืม
รู้ไหมคำว่าทับแน่นนะ แต่เขาเข้าไปปุ๊บเขาเขาลุยทับเองเลยนะ
จริงอะ
เขาลุยกัดจะพังทับเองเลยนะ
ได้เอ็งว่าไปนั้นก็ได้ ดาบหาย
ฮะ
เอายังไงเดี๋ยวนี้ใช้ขวานเว้ย
เขามาถึงเขาสับสับเลยนะ
เขาใช้ขวานก็ได้ไม่ไม่ต้องห่วง ว้าวว่าอะไร
อะไรโฟนมันโกงอ่ะ
ฮะ
เขายังไม่
เอ้ย
เข้ามาเลย
เย้ เอ๊ะ
เล่นแบบนั้นเลยเหรอโฟนเล่นแบบนั้นเลยเหรอ อะ
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งเล่นเล่นโฟน
เอ๊ะ เย้โย หนีลูกซอมบี้
คิดว่า
เออ
ทำทับเขาได้เหรอ
เออ เออ
มาแข่งกันบ้าน
คุณยังคุณยัง
วาดเลยก็ได้เลย
กันเองโฟน
เขาเขา
เองอ่ะออนนะพู
ให้พี่วาดอะไร มันจะวาดเอออะไรวะ A B C
A B C
วาดเหรียญ
ต้องเตรียมของอ่ะ
หากมีวันเดย์ โอ้ยโยเมื่อไรก็
ไป
หมายถึงเองจะไปไหนอะภู
ฮะ
เองจะไปไหนอะ
ใคร
เองอะจะไปไหน
เขาจะไปฆ่าเอง
เขาเขาไม่ได้อยู่นั่น เขาอยู่หลังเองเนี่ย
ตามใจเขาเขาจะไปพังเตียง
ว้า เขาจะไปฆ่าเองใช้ขวานเนี่ยไม่เปลือง มึงตายแน่
ไอ้โฟนแม่ง
เอเดโพเหรอ โอ้
เขาวาดแมงลูกบอลแบบนี้เลย
ไอ้บ้า
เอ็งมันเกินนะพูอย่าเพิ่งมาบุก
อะไร
ก็เองโกงเขาอ่ะดูดิ
ใส่
ฮะ
นี่ค่ะ
ก็เองโกงแบบใช้นั้นเนี่ย
ใช่ดินสอหัก
เขาใช้ขวาน
ฮะ
เขาใช้ขวานเมื่อกี้
เออ
ทำไมเหรอ ขวานไม่ได้เองชาร์จด้วย แล้วตอนนี้เขาเล่นไปทับเองแล้วตี
นี่ไง
แต่เนี่ยเขาวิ่งไปทับเองก็แหละง่ายๆแล้วเขาจะโดดใส่เลย
วิ่งไปเลยเขาต่อให้ไป พังทับเขาเลย
ใจเย็น
ต่อให้ฆ่าแล้ว แล้วแล้วก็ให้ไปพังทับเลยฮะ
อ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมต้องใช้แต่ที่ขูดขูด
อ่ะ อืมได้เบิร์ด
แม่ลูกกองได้แบบนี้เลยแม่เนี่ย
เอ็งบอกเองนะ
ลูกใครเปิดประตูห้องนอนทำไมไม่ปิดล่ะลูก
ไม่รู้
จะเอาถ้วยชามนู้นออกมาด้วยไปเก็บสิต้นไม้อะ
เฮ้ย
เอาออกมาข้างนอกเลย
ผู้เดี๋ยวเขาเขาไม่เปิดกล่องเองนะ
อุ้ยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยไม่ได้อยู่ตรงพัดลม ป้าอย่าไปอยู่
เดี๋ยวโรงเรียนมันใส่
อารมณ์ไกล อย่าไปอยู่อารมณ์ไกล ทำไม แค่นี้เอง
แค่นี้
อย่าไปอยู่อารมณ์ไกล ซื้อพัดลมใหม่ได้
โอ้
ฮะ
ไม่ต้องซื้อพัดลมใหม่อยู่ตรงนี้
โฟนเองตอน ตอนไหนเองจะมาพังทับเขาอะ
เขาจะมาพัน
เขาไม่รู้ว่าเตียงอยู่ไหนแล้ว
ด้วยไหมตำแตง
อย่าพังไปเผื่อว่า
บ้านตัวเอง
เองไม่รู้
ผิดพลาด
ตัวเองบ้านหมาบ้านเขา
ว่าเตียงเขาอยู่ไหน
มาบุกกันเถอะผู้
ตำแตงกินด้วยไหม
เปิดพัดลมมันกินเฮ้ยไม่ไม่กินอ่ะ
ไม่กินนะ
โฟนโฟนโฟน
ฮะ
เองอยากรู้ใช่ไหม
ว่า
ถ้าเขามันจะมีอะไรแบบเหมือนบล็อกมันจะตั้งขึ้นอยู่แบบ
มันก็ไม่เป็น
เอ็งก็อย่าบอกสิผู้ไม่เอาขี้โกง
ลายแบบกระดาษเท่านั้นเอง
เป็น
ขี้ขี้โกงไม่เอาผู้
เอาเอาเอาเลยเอาเลย ก็ต่อให้เองหาเลย
มีภูมิแบบ
และเอง
อืม
เป็น
ทำได้ เลย และทำได้
ก็ต้องบอกพี่ภูมิกับพี่เต้ได้
และเองพังทับเขาได้เขาเชิญเลย
เอ้ย เช็ดเช็ดเป็ดเวแล้วผู้
มาตีแรงแรงทำ
พัดลมจะทั้งมันเสียจิล่ะ
ผู้เขาเวแล้ว
แรงเลย
พัดลมจะทั้งเสียจิ
ได้เวลา
อ้า
<laughs>
เออ ตีก็ เขาเขาเสียวเขาตีวิลเลเจอร์เองนี่แหละเออ
ว่าไม่แรงเลย
ไปเดโพก็ไม่ได้เหรอ
ไม่แรงไม่แรง
ไปเดโพก็ไม่ได้ว่ะ เอ้ยเอ้ยเวรกรรม
ไอ้อันสี
โอ้ย
โอ้ย เก่งกันละนั่น
เยอะเลย
อันนี้คือบ่เปิด
คลิปนี้ก็ขอ
ยัง ว่ามีร้องไห้
จบกันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันพักหน้าครับ